ไมพี่ไม่ได้เป็นสส สรุปเรื่องปาร์ตี้ลิสต์ยังไงครับพี่ชายนะ ก็คืออย่างนี้นะครับนะ ผมเป็นสมาชิกพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยนะ ในช่วงก่อตั้งก็มีคนดำเนินการเรื่องเอกสารเราก็ อนุญาตนะครับให้เขาทำไปนะอยากทำอะไรก็ทำนะ เพราะเราก็ไว้ใจซึ่งกันและกันนะ ส่วนผมเนี่ยมีหน้าที่คือหาเสียง ลุยนะอยู่ฝ่ายแผนกลุยนะ นำทัพ ออกตะลุยลงพื้นที่ นะส่วนงานด้านในออฟฟิศนะครับในพรรคเนี่ยนะก็ เป็นหน้าที่ของอาจารย์เต้นะครับเราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะ อาจารย์เต้ก็ อาจจะเป็นแม่บ้าน นะคอยดูแลจัดการเรื่อง ภายในออฟฟิศในพรรคนะครับการจัดการในเอกสารการเงินการทองนี่ผมไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้เลยนะ ผมสนใจอย่างเดียวคือเรื่องนโยบาย เรื่องสมาชิกเข้าออก นะครับเขาเป็นหัวหน้าพรรคเขาก็มีหน้าที่เซ็นอะไรอยู่แล้วนะ ดังนั้นผมก็เลยเข้าใจว่า ผมเป็นสมาชิกพรรคประเภทตลอดชีพก็ไม่สนใจหรอกนะวันหนึ่งนะครับเราก็ เรียกว่าอุดมการณ์เริ่มไม่ตรงกัน เราต่อสู้หาเสียงมาเนี่ยโดยลงพื้นที่เนี่ยเราชูนโยบายปราบโกง นะปฏิรูปราชการสร้างงานสร้างอาชีพ นะครับแล้วก็ปฏิรูปการศึกษา นะแล้วก็คืนความเป็นธรรมให้สังคมอันนี้คือนโยบายหลักที่ผม คิดไว้ว่าจะทำอยู่ใน5พื้นที่นี้ ผมจึงให้ความสำคัญกับการปราบโกงเป็นนโยบายแรก นะแต่ว่าโดยจุดยืนของพรรคเนี่ยเราไม่เอาประยุทธ์จันทร์โอชาผมไม่เอาประยุทธ์ พรรคไทยศรีวิไลครับชูธงเลยว่า ถ้าใครจะเข้าร่วมกับ markpitbull นะครับ ในการที่ต่อต้านประยุทธ์ ทุกคนก็มาร่วมกันตรงนี้นะแต่ทีนี้เราประกาศไปแล้วว่า เราไม่เอาประยุทธ์ แต่พอพรรคเลือกตั้งจบ หัวหน้าพรรคเอาประยุทธ์ <laughs> แล้วผมก็ดันสอบตกด้วย ถ้าเกิดมันสอบได้2คนนะมันจะสนุกนะเพราะคนหนึ่งเอาประยุทธ์อีกคนหนึ่งไม่เอาประยุทธ์นะแต่ว่านะ เสียงมันไม่ถึงผมไงผมก็ไม่เป็นไรงั้นก็ในเมื่อคุณ มงคลกิตติ์เขาเอาประยุทธ์ไปแล้วก็แล้วเขาก็เป็นคนสอบได้ใช่ไหม ก็ต้องปล่อยเขาทำหน้าที่ผมก็ลาออกจากการเป็นรองหัวหน้าพรรค วันนี้นะครับ ต้องคล้ายๆกันนะประเด็นพรรคการเมืองก็แน่นอนความขัดแย้ง ก็มีเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดานะความคิดเห็นไม่ตรงกันเรื่องธรรมดานะผมยังรักษา สถานภาพการเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับ2อยู่นะครับคือผมไม่ได้ลาออกจากสมาชิกพรรค ผมก็ แค่หวังว่าถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทำให้อาจารย์เต้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ นะครับผมก็จะได้เข้าไปทำหน้าที่แทน ผมก็รักษาสถานภาพไปเรื่อยๆนะตามสัญญาที่รับปากไว้กับประชาชน นะครับแต่เผอิญวันนี้นะครับอาจารย์เต้เขาประกาศลาออกไปแล้วนะ แล้วก็เหลืออายุ สภาเพียงแค่ไม่กี่วันนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่ได้มีความ แสดงอาการที่อยากจะเข้าไปร่วมรัฐบาลหรือเข้าไปอยู่ในสภานะ แต่เผอิญนะโดยกติกาเนี่ยนะ โดยกติกานี่บอกว่าถ้าเกิดมีสมาชิกปาร์ตี้ลิสต์อันดับไหนลาออก อันดับต่อไปมันก็เลื่อนขึ้นปัญหาอยู่ตรงนี้ นะที่คนสงสัยกันทำไมผมเบอร์2ถึงไม่ได้เลื่อนขึ้นนะอาจารย์เต้เขาก็โทรมาคุย ส่งข้อความมาคุยนะครับ เขาก็บอกว่า ผมเนี่ยนะ พูดในพรรคเสียหายเยอะหลายครั้งมากนะครับ แล้วก็ แต่ทางพรรคก็ไม่เคยคิดจะฟ้องร้องเอาเรื่องเอาความอะไรนะ ผมก็ละ จริงก็อยากให้ฟ้องเหมือนกัน ถ้าผมทำให้พรรคเสียหายนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกผมขี้เกียจเถียงด้วยนะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรผมบอกแล้วผมไม่ได้อยากเป็น ผมก็วิจารณ์ไปตามนะผมก็มีสิทธิ์ใช่ไหมครับนะที่ผมเป็นสมาชิกพรรคอยู่ใช่ไหมผมยังเข้าใจตามนั้นว่าผมเป็นสมาชิกพรรค ผมก็บางครั้งอะไรที่พรรคทำไม่ถูกต้องผมก็วิจารณ์ เพราะผมมีส่วนได้เสียใช่ไหมครับในฐานะสมาชิกพรรคใช่ไหมครับผมก็วิพากษ์วิจารณ์ นั้นวันนี้ก็ส่งข้อความหาผมนะครับแล้วจนท้ายก็ได้โทรคุยกันเนี่ยนะครับ ก็มีการเคลียร์นะผมก็ยังเชื่อว่าผมเป็นสมาชิกพรรคตลอดชีพเต้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมหมดสมาชิกไปต้องนานแล้ว เพราะผมนี่ไม่มีความไม่ได้แสดงเจตจำนง นะครับที่จะอยู่กับพรรคและยังชอบพูดให้พรรคเสียหายเป็นประจำ <laughs> เห็นไหมนี่นะครับเรื่องนี้ผม สาบานให้ตายห่านะครับ ไม่มีอะไรที่จะโกหกพวกคุณเพราะผมบอกแล้วว่า จริงมันมีข้อความคุยอยู่นี้นะครับที่เราคุยกันเยอะมากนะครับ ดังนั้นผมก็จะเคลียร์ทุกข้อสงสัยให้คุณแล้วกันจะได้ไม่ต้องมีใครมา ใช้ มโนนะครับคุยกับอาจารย์เต้เยอะมากสีเขียวนี่ก็คือคำพูดของผมที่คุยโต้ตอบเขาก็ส่ง ผลงานเขามาให้ดูที่เขาทำอะไรบ้างสีขาวๆเป็นเขาสีเขียวนี่เป็นผมนะ แล้วก็คุยกันเยอะมากเลยครับอันนี้เอาเป็นว่าเล่าสรุปให้ฟังแล้วกันว่า ครับเขาบอกผมว่าหมดสมาชิกพรรคไปแล้ว แล้วก็ปีแรกนะครับ ที่เป็นสมาชิกพรรคทุกคนเป็นสมาชิกประเภทรายปีทั้งหมดเขาบอกงี้ทั้งหมดนะ ในพรรค ในปี61และปี62ทั้งพรรค ก็ไม่มีใครต่อสมาชิก นะครับแต่ว่าการ ขาดต่อสมาชิกพรรคเนี่ย2 ปีติดต่อกัน นะก็จะพ้นสภาพ ผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่า วันหนึ่งพอเราไม่ได้เป็นรองนะพรรคเราก็ออกมาแล้วก็มาใช้ชีวิตของเราข้างนอกนะผมไม่เคยสนใจในพรรคไม่เคยเข้าไปเหยียบพรรคอีกเลยมีบางครั้งที่อาจจะมีวิพากษ์วิจารณ์บ้างมีคนคำถามเกี่ยวกับเรื่องพรรคเรื่องนี้ผมก็เล่าให้ฟังนะ แต่อาจจะมีคนไปแปลเจตนาผมต้องการทำลายพรรคผมยืนยันผมไม่เคยคิดทำลายพรรคไทยศรีวิไลนะ พรรคไทยศรีวิไลจะเจริญรุ่งเรืองหรือล่มจมอยู่ที่ตัวพรรคไทยศรีวิไลเองไม่เกี่ยวกับผมเลย นะครับแต่ผมเชื่อว่าพรรคไทยศรีวิไลเกิดขึ้นมาได้เพราะมาร์คพิทบูล นั่นคือความภูมิใจครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยอยู่ในทีมพรรคไทยศรีวิไลแล้วก็พา สมาชิก ต่อสู้ในสนามการเลือกตั้งเราก็ได้สสมาหนึ่งคนถึงแม้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะสกปรกโสโครกโสมมอะไรขนาดไหนนะ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งที่เราประกาศ ว่าเราจะปราบโกงแต่เราถูกโกงเองเรายังทำอะไรไม่ได้เลย ใช่ไหมครับไม่มีใครมีความกระตือรือร้นที่จะปราบโกงจริงๆจังๆก็เป็นแค่น้ำลายเน่าๆที่หาเสียง ผมก็เลยเบื่อหน่าย ผมก็เลยโอเคคิดว่าผมคงไม่เหมาะแล้วที่จะทำงานการเมืองเพราะว่า ผมคิดว่าไอ้ที่พูดคือพูดแล้วต้องทำจริงๆด้วย ไม่ใช่พูดเพื่อจะหาเสียงนะใช่ไหมเอ๊ะผมก็เอ้ยไม่ใช่มาคือไอ้เราเนี่ยนะเราคิดว่าถ้าพูดแล้วไม่ต้องทำเนี่ย แต่ถ้าพูดแล้วไม่ทำพูดเพื่อจะหลอกประชาชนเพื่อจะหาเสียงไปวันๆผมมันไม่ใช่สไตล์ผมอยู่แล้วผมก็ไม่เอานะ ใช่ไหมงั้นผมก็เรียกว่าพรรคนี้ไม่เหมาะกับผมหรอก ผมเข้าใจผมเป็นสมาชิกตลอดชีพแต่วันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ ชื่อผมหลุดหมดอายุไป แต่ผมก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่าผมไม่ได้อยากเป็น ตอนนี้เขาก็ชี้แจงอธิบายว่าการตั้งพรรคครั้งแรกเนี่ยนะ ทุกคนเป็นสมาชิกประเภทรายปี และปีที่สองไม่มีใครต่อสมาชิกอายุสมาชิกนะ ปีที่สองไม่มีใครต่ออายุครับ มีใครต่อก็ไม่รู้ใครไม่ต่อแต่ว่า ในคณะกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครต่ออายุทุกคนขาดต่ออายุหมด แล้วก็มาต่อกันในปีที่สาม ซึ่งเป็นการต่ออายุในปีที่สองผมก็ไม่เข้าใจนะ ทำไมไม่ต่ออายุ2 ปีเพราะเมื่อคุณขาดอายุไป2 ปีใช่ไหม มันควรจะต่ออายุ ปีที่สอง แล้วก็ปีสามก็ต้อง ต่ออายุเป็น200 บาทไม่ใช่100 บาทใช่ไหมครับ เพราะเราขาดอายุไปปีนี้แล้วก็จะต่อในปี63เราเป็นสมาชิกปี61ปี62ขาดต่อสมาชิกปีที่63เนี่ยเราต่ออายุแต่เป็นการต่ออายุในปี62ผมก็งงๆนะไม่เป็นไรนะก็คือนั่นคือคำอธิบายเขาว่าไงก็ว่าตามนั้นแล้วกันนะ ฉะนั้นเมื่อเป็นการต่ออายุในปี62 นะครับ เป็นการต่ออายุของปี 62 แต่ต่อในปี 63 และหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ต่ออายุอีกเลยครับ ก็เป็นการขาดอายุในปี 63 64 65 ซึ่งเป็นการขาดอายุ 2 ปีต่อเนื่อง ก็ทำให้ผมสิ้นสมาชิกภาพ ดังนั้นเมื่อมีการลาออกนะครับคนที่จะเลื่อนขึ้นมาก็ไม่ใช่ผม เป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับ 3 เพราะเขายังมีสถานภาพการเป็นสมาชิกพรรคอยู่ ส่วนผมเนี่ยขาดอายุสมาชิกพรรคไปแล้วนะอันนี้เล่าตามที่เขาบอกมานะครับ ส่วนความจริงเป็นเช่นไร อันนี้ไม่รู้หรอก ผมพูดยังไงผมก็เชื่อหมด ผมเป็นคนเชื่อคนง่ายอยู่แล้วไง โอเคไหมครับส่วนจะยังคาใจและยังสงสัยอยู่นี่ก็ช่วยไม่ได้ละ ก็ไปถามกันเลยแล้วกันนะ